เทศบาลนครนครสวรรค์ส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้เสริม ฝึกอาชีพเพิ่มแนวทางเลือกใหม่ในการประกอบอาชีพเสริม นายจตุราวิทย์นิโรธนารัตน์ รองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์เยี่ยมชม และร่วมกิจกรรมโครงการส่งเสริมอาชีพ ในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ กองสวัสดิการสังคม กิจกรรมนี้ส่งเสริมให้ประชาชนในชุมชนมีความรู้ทักษะในการประกอบอาชีพส่งเสริมการจัดตั้งกลุ่มอาชีพในชุมชน และสร้างความร่วมมือภายในชุมชนให้เข้มแข็งผ่านการพัฒนาอาชีพ พร้อมแนวทางทางเลือกใหม่ ในการประกอบอาชีพเสริม โดยมีอาชีพให้เลือกฝึกอาทิฝึกทำอาหารขนมงานประดิษฐ์และการออกแบบตกแต่งบรรจุภัณฑ์ โดยในครั้งนี้เป็นการฝึกทำงาน Eco Print ผ้าพิมพ์ลายด้วยใบไม้ และทำผ้ามัดย้อม โดยหลังจากการฝึกอาชีพแล้ว จะมีการสอนทำการตลาดช่องทางขายสินค้าทางโซเชียลให้กับกลุ่มชุมชนที่ทำการฝึกอาชีพต่อไป เทศบาลนครนครสวรรค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าฟรี นางสาวภัทรวดีนิโรธรองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์พร้อมด้วยนายสิทธิโชคเปาอินเลขานุการนายกเทศมนตรีนายจิรชัยปวีวรานนท์นางนวรัตน์พาถาวร
รายงาน
นางสาวอภัสรานิโรธ นายอนุวัฒน์โพเงินนางสาวสสิการวิทยาโชคกิจคุณ สมาชิกสภาเทศบาลนครนครสวรรค์ว่าที่ร้อยตรีจิตเกษมประสิทธิ์อยู่ศีล ผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขเทศบาลนครนครสวรรค์ตรวจเยี่ยมหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในชุมชนเขตเทศบาลนครนครสวรรค์ เพื่อดำเนินการรณรงค์ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในเขตเทศบาลนคร นครสวรรค์ เทศบาลนครนครสวรรค์ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้แก่สัตว์เลี้ยงในชุมชน พื้นที่เขตเทศบาลนครสวรรค์โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆระหว่างวันที่ สาม มีนาคม ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสอง นาฬิกา